รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอประโคนชัย วัฒนธรรมเลิศล้ำ เมืองต่ำปราสาทหิน ถิ่นข้าวมะลิหอม ปลาจ่อมรสดี ร้อยพันปักษี คนมีน้ำใจงาม ดิฉันนางสาวณิชาภัทร หลอมประโคน รายงาน